สวัสดีครับผมแบงค์จากทีม Engineering นะครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่ส่วนของ compound นะครับ compound นี้นะครับจะเป็นส่วนของการ meeting สารเคมีนะครับ และวันนี้นะครับผมจะมาพาพี่ๆทุกคนนะครับ มาดูการเปลี่ยนตัวมอเตอร์ของตัวปั๊ม frozen ตัวนี้นะครับปั๊ม frozen ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่เป็นพลาสติกนะครับ ด้านส่งนะครับ จะส่งได้ไกลตามสเปคนะครับ สิบสี่จุดห้า เมตร ตัวนี้นะครับเป็นปั๊มสองแรงนะครับผม นี่ตามในเพจเลย ครับ แล้วผมจะมาให้ดูขั้นตอนในการถอดการเปลี่ยนมอเตอร์ แล้วก็วิธีการใส่นะครับ จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ต่อไปนะครับเป็นขั้นตอนของการถอดตัวของมอเตอร์ปั๊มนะครับ อ่า ขั้นตอนแรกนะครับ คือทำยังไงครับบัง
อ่าต้องดินน้ำออกจากปั๊มก่อนครับ อย่างน้อยต้องดูวาล์วว่ามีไหมถ้ามีวาล์วก็ปิดวาล์วไว้ไม่ปิดวาล์ว
อ่า ครับปิดวาล์วก่อนนะครับ
โอเควาล์วตัวนี้ก็ปิดอยู่ครับโอเคน้ำจะมีอยู่ที่ประมาณนี้ครับน้ำจะไม่เยอะ
อ่า ครับผม โอเค
แล้วขั้นตอนต่อไปคือต้องถ่ายน้ำตัวนี้
ต้องเปิดตัวนี้ออกมาใช่ไหมครับ
อ่า อ่าตัวดินนะครับอ่า
เพื่อให้น้ำในห้องเครื่องเนี่ยออกมา
อ่าใช่แล้วตัวนี้เป็นตัวระบายอากาศ
ครับ แต่ถ้าเกิด
เพื่อให้น้ำ
อ๋อ เราต้องเปิดตัวนี้ด้วยนะครับเพื่อให้
อ่าเพื่อให้อากาศเข้าไป
อากาศเข้าไปทำให้น้ำข้างในเนี่ยออกมา
ออกมา
โอเค ตอนนี้คือน้ำออกมาแล้วนะครับ แล้วขั้นตอนต่อไปนี้ทำอะไรครับบัง
ต้องถอดสายไฟนะ
อ่า ต้องถอดสายไฟ ไฟนี้ต้องออฟก่อนไหมครับก่อนที่จะทำทุกครั้ง
อ่าต้อง off ต้อง off เบรกเกอร์ให้เรียบร้อยก่อนครับ
โอเคครับผม
ก็จะขันน็อตได้เลย
อ่า ถอดน็อตออกมาก่อนนะครับ อ่า ขั้นตอนต่อไปแล้วก็เอาสายไฟออกมานะครับ โอเคครับบ้าง
อ่า
แล้วเมื่อเราสายไฟออกแล้วเนี่ยเราขั้นตอนต่อไปคือเราต้องทำยังไงครับ
ขั้นตอนต่อไปอ่าเราจะ อ่าถอดน็อต ยึดระหว่างอ่ามอเตอร์กับกับปั๊ม ตรงตรงแกนนะครับตรงแกน
ครับผมอ๋อเราต้องถอดตัวนี้ออกก่อนใช่ไหมครับ
อ่าก่อนอื่นที่จะถอดตรงนี้เราต้องมาถอดฝามอเตอร์ก่อน
อ๋อเราต้องมาถอดตรงนี้ใช่ไหมครับทำไมครับที่ต้องถอดตรงนี้ก่อนเพราะว่า
เพราะว่า ใช่ เพราะว่าเราต้องอ่าหมุนหมุนพอมอเตอร์ให้ตรงกับตัวหนอนที่เราจะถอด
อ๋อคือตัว
เพราะเพราะ
ตัวตัวมอเตอร์ตัวนี้คือมันจะไม่สามารถหมุนได้จากตรงนี้ใช่ไหมครับ
อ่าหมุนไม่ได้ครับคอมันต้องต้องหมุนจากท้าย
อ๋อเราต้องหมุนจากท้ายเพราะฉะนั้นเราก็ต้องถอด
เพราะฉะนั้นต้องต้องถอด ฝาท้ายก่อนครับ
ตอนด้านท้ายของมอเตอร์ออกก่อนนะครับ
เอ๊ะมาถอดแล้ว
โอเคครับ
ก็สามารถหมุนคอมอเตอร์ได้ถ้ามาดูตรงนี้ได้เลยครับ
อ๋อ
อันนี้มันจะมีตัวหนอนอยู่สามตัวครับ
ครับผม
นี่เราจะหมุนแล้วก็ถอดทีละตัวมัน
อ๋อแบบนี้ก็คือจะง่ายต่อการถอดเลยใช่ไหมครับบัง
อ่าครับใช่ เราจะเริ่มขั้นตอนเลยนะครับ
ครับโอเคครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือถอดตัว หนอนที่ยึด แกนเพลาออกนะครับ
อ่าแค่ตัวหนอน หนึ่งตัว อ่าตัวที่สอง โอเค โอเคครับตัวที่สอง นี่ตัวที่สามโอเค โอเค อ่า อ่าครับตัวที่สามอ่า
อ่าโอเคครับ เมื่อเราถอดออกมาหมดแล้วขั้นตอนไปทำอะไรครับบ้าง
จากนั้นก็ถอดน็อตหน้าเป็นของมอเตอร์ที่กับปั๊ม อ่ามีสี่ตัวครับอ่ามีอยู่สี่ตัว
ถอดน็อต อ๋อมัน
สี่ตัวนี้อ่าใช่ครับ
มันยึดระหว่างตัว มอเตอร์กับตัวปั๊มอยู่ใช่ไหมครับตรงนี้
อ่าครับใช่
อ๋อ
เออถอดน็อต
โอเคครับ ไปก็ทำการถอดเลยนะครับ
ตรงนี้ถอดยากนิดนึงครับ มัน
อาจจะถอดยากนิดนึงใช่ไหมครับตรงนี้
มันเข้าจะแคบอ่าใช่ครับมันแคบ ยากยาก หลังจากนี้
โอเคครับ
แล้วก็ดึงออกมาได้เลยครับ
อ่าพอขันเสร็จหมดแล้วสามารถดึงออกเลยได้ใช่ไหมครับ
อ่า อ่าครับผมค่อยๆดึงออกมาอ่าโอเคครับ
ค่อยๆดึงออกมานะครับอ๋อ
อ่า แค่นี้คือออกมาแล้วครับอ่า
โอเคครับนี่ก็คือขั้นตอนของการถอดตัวมอเตอร์ออกจากตัวปั๊มนะครับ